สวัสดีจ้า
สวัสดีใคร
หวัดดีใครยังไงคะมอสมาแล้วค่ะพี่ๆขาโมเมนต์สุดน่ารักของน้องเกลกับมอสเพื่อนเกลค่ะน่ารักสุดๆเลยนะคะ
สวัสดีใคร สวัสดีใคร
ไม่บอก
สวัสดีเกลอะแม่ เกลอะแม่
คนไหนชื่อเกล ชื่อเกลเหรอ จริงเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Thank you แหละ
Thank you lollipop.
อะไรนะ
Thank you lollipop.
แปลว่าอะไร
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันพระ
มอสกับเกลเขาอยู่ด้วยกันทีไรก็มีโมเมนต์สุดน่ารักแบบนี้มาฝากพี่ๆ FC ตลอดเลยนะคะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีใคร สวัสดีใคร
ไม่บอก
สวัสดีเกลอะแม่
คนไหนชื่อเกล ชื่อเกลเหรอ จริงเหรอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Thank you แหละ
Thank you lollipop.
อะไรนะ
Thank you lollipop.
แปลว่าอะไร
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันพระ